ครับก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆให้กับลูกค้า ได้ซื้อหากันนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโครงเหล็กทั้งคันนะครับผมมีโช้คหน้าหลังนะครับ เป็น มอเตอร์แบบไร้สายนะครับเป็นมอเตอร์ในตัวนะครับผม ล้อหลังจะไม่ใช่ยางสูบลมนะครับเป็นยางตันนะครับผมส่วนยางหน้าเป็นยางสูบลมสามารถเปลี่ยนยางในได้นะครับผม ล้อหลังก็แข็งแรงทนทานนะครับมีกุญแจให้2ดอกนะครับผม เปิดไฟหน้าได้นะครับก็กลางวันก็เปิดธรรมดาก็ได้มีสถานะไฟแบตบอกตรงนี้นะครับ นะแล้วก็มีเบรกนะครับเป็นเบรกหลังนะครับผมแต่นะครับ แล้วก็เป็นแบบบิดนะครับผมนี่นะออโต้นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้โดยประมาณ120กิโลนะครับผมมีตะกร้าหน้าแล้วก็ตะกร้าหลังนะครับมีโช้คนะครับ ปรับเกลียวนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นเหล็กนะครับแล้วก็มี แผ่นกันลื่นอยู่ให้2แผ่นนะครับอันนี้สีขาวนะครับผม เบาะปรับได้นะครับนี่นะแล้วก็พับคอได้นะครับผมพับตรงนี้นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับผมสามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับรูชาร์จอยู่ตรงด้านขวานะครับตรงเท้าเหยียบนะตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับผม แล้วก็มีไฟเบรกนะครับตรงท้ายนะครับผม เบาะนุ่มสบายนะครับวันนี้ปรับสูงปรับต่ำได้นะครับขึ้นลงได้นะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์085นะครับ0424930นะครับผม ย้ำนะครับ0850424930ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับ และยังมีบริการหลังการขายนะครับรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบตราคาเป็นกันเองนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม หรือลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าอื่นก็เข้าไปดูได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมถ้าทางเราสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ซื้อหากันนะครับผม ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ